สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกท่านครับ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้มีข่าวสารข้อมูลช้างป่าที่สำคัญ นำมาเล่าให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ผู้ติดตามได้รับทราบข้อมูลครับ สำหรับเมื่อวานนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาครับ ชุดทีมงานเฝ้าระวังช้างป่าของหมู่บ้านทิพุเยนะครับ ร่วมกับมูลนิธิพิทักษ์คชสาร นำโดยท่านหลวงปู่สาครธรรมาวุฒโธครับ ท่านผอ.นิน พอ.ปฐมนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องครับ ก็ได้ พบกับลูกช้างครับตัวหนึ่งครับที่พลัดหลงกับแม่ช้างนะครับ อยู่บริเวณหมู่บ้านห้วยเสือครับท้องที่ตำบลชะแลอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับ ก็อยู่ติดกับพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติลำคลองงูครับ เป็นลูกช้างที่พลัดหลงจากแม่เนื่องจากว่ามีสภาพร่างกายที่อ่อนแรง ไม่สามารถเดินขึ้นได้ลุกขึ้นได้ครับ ไม่มีแรงพูดง่ายๆครับ ก็เป็นลูกช้างเกิดใหม่ครับซึ่งคาดว่าน่าจะตกลูกเมื่อประมาณ วันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมาครับ แม่ช้างกับโขลงก็จามจะ นำพาไปแต่ลูกช้างไม่สามารถเดินได้ครับก็เลยปล่อยทิ้งไว้ครับส่วนแม่ช้างก็เดินตามโขลงไปครับมุ่งหน้าไปทาง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับ ส่วนลูกช้างที่พบเจอในเจ้าหน้าที่และทีมงานก็ได้ช่วยกันแบกลูกช้างนะครับขึ้นมาจากจุดที่พบเจอ มาตรงถนนครับแล้วก็ใช้รถบรรทุกนะครับ นำมาฟื้นฟูร่างกายนะครับบริเวณหน่วยพิทักษ์ อุทยานแห่งชาติลำคลองงูครับก็มีการช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับให้ต้มข้าวกินครับต้มข้าวแล้วก็ป้อนนมป้อนน้ำครับเพื่อให้ ลูกช้างได้อาหาร ประทังชีวิตครับก็ดูปฏิกิริยาของลูกช้างรู้สึกว่า มีแรงขึ้นครับก็พยายามจะลุก ขึ้นเดินนะครับ ซึ่งแผนของเจ้าหน้าที่ก็มีการวางแผนว่าจะนำลูกช้างนะครับเพื่อไปฟื้นฟูร่างกาย ให้มีความแข็งแรงนะครับ วางแผนว่าจะเอาไป ฟื้นฟูนะครับ ที่ศูนย์พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าบึงฉวากครับหรือว่าสวนสัตว์บึงฉวากครับท้องที่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ซึ่งวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนมีการบรรทุกนะครับเจ้าพังข้าวต้มนะครับเนื่องจากว่า ตั้งชื่อว่าพังข้าวต้มนะครับอาจจะ เป็นเพราะว่าใช้ข้าวต้มเลี้ยงนะครับหรือต้มเลี้ยงเป็นอาหารครับก็เลยตั้งชื่อว่าพังข้าวต้มนะครับ ให้เป็นที่ทราบรู้กันนะครับ วันนี้ก็จะมีรถจากศูนย์ครับ ศูนย์ของของอุทยานแห่งชาติ กรมอุทยานแห่งชาติครับไปบรรทุกเจ้าพังข้าวต้มครับบริเวณหน่วยพิทักษ์อุทยานชาติลำคลองงูนะครับเพื่อไปฟื้นฟูร่างกายนะครับ ก็ออกเดินทางจากหน่วยพิทักษ์นะครับไปบริเวณศูนย์ พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าบึงฉวาก เวลาประมาณสัก สิบห้านาฬิกาครับก็ น่าจะคงถึงประมาณสัก ไม่เกิน สิบแปดนาฬิกาครับน่าจะถึงนะครับ ก็คงจะมีการดูแลอย่างใกล้ชิดครับโดยทีมงานเจ้าหน้าที่ ทีมสัตวแพทย์ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับแล้วก็มีการตรวจร่างกาย เพื่อหาสาเหตุแล้วก็รักษาฟื้นฟูให้เจ้า พังข้าวต้มมีความแข็งแรงสมบูรณ์ครับ ก็จะนำตัวกลับเข้าโขลงนะครับ ให้แม่ช้างได้อยู่อยู่กับลูกต่อไปครับ ส่วนภาพที่นำมาให้ชมก็เป็นภาพของโขลงช้างชุดนี้นะครับที่ อพยพไปหากินอยู่ บริเวณ หมู่บ้านที่ปุเยปัจจุบันครับ ซึ่งแม่ช้างที่ตกลูกก็คาดว่าจะเป็นแม่ช้างตัวใดตัวหนึ่งในโขลงนี้แหละครับ เพราะว่า คลิปนี้ก็ถ่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับก็ผ่านไปประมาณ สี่ ปี สิบ เดือนนะครับ เป็นช่วงเวลาที่โขลงช้างชุดนี้ลงมากินน้ำบริเวณแม่น้ำแควน้อยครับ บริเวณหมู่บ้านจันเดครับ ก็เป็นครั้งสุดท้ายครับที่โขลงช้างชุดนี้ข้ามแม่น้ำแล้วก็ เข้าไปหากินบริเวณหมู่บ้านจันเดบ้านองทินะครับบ้านสะพานลาวแล้วก็ยาวไปถึง บ้านภูเตยนะครับ บ้านที่ผู้เยนะครับเขตอุทยานแห่งชาติลำกองงู เขตทุ่งใหญ่นเรศวรครับวนไปวนมาอยู่แถว ป่าสองอุทยานนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ป่าที่กว้างขวางครับ ก็ไปหากินอยู่ส่วนนั้นก็ประมาณสี่ปีครับก็น่าจะมีการผสมพันธุ์กันบริเวณนู้นนะครับเพราะว่า ช้างใช้เวลาในการ ตั้งท้องนะ หรือมีลูกก็ประมาณสัก ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เดือนครับ ก็น่าจะตกลูกนะครับ น่าจะเป็นแม่ช้างในชุดนี้นะครับ เยอะมากครับแม่ช้างชุดนี้ก็นำโดยแม่ส้มแม่แหว่ง เจ้าสุขสันต์แม่เว้าครับ ส่วนไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนที่เป็นแม่ของเจ้าพังข้าวต้มก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าแม่ช้างเยอะมากครับซึ่งลูกช้าง ชุดที่ กำลังข้ามแม่น้ำนี้ก็ มีลูกติดเยอะพอสมควรครับลูกก็ประมาณสักอายุประมาณปีสองปีสามปีครับ นี่ครับ เยอะมากครับลูกช้างก็มีลูกช้างเกิดใหม่หลายตัวครับ อยู่ในกลุ่มโขลงนี้ครับที่แม่ช้างกำลัง ประคองอยู่บังๆอยู่ใต้ขาครับพยายามสังเกตดูครับ ก็ผ่านไปแล้วสี่ปีสิบเดือนก็คงจะเติบโตแข็งแรงหมดแล้วครับ เพราะดูสภาพร่างกาย ถ้าช้างถึงจะตัวเล็กเพิ่งคลอดครับแต่ว่าถ้ามีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ก็สามารถติดตามแม่ช้างไปได้ทุกที่ครับ โดยกลุ่มของแม่ช้างพี่เลี้ยงจะคอยดูแลตลอดนะครับ ให้ลูกช้างได้มีความปลอดภัยนะครับ จากคนจากสัตว์ป่าอื่นๆครับ ซึ่งช้างโขลงก็จะอยู่เป็นกลุ่มครอบครัวที่อบอุ่นมากครับนี่ครับลูกช้างที่เดินไปด้านหน้าในตัวเล็กนิดเดียวครับน่าจะเพิ่งคลอดนะครับ ได้ไม่ถึง สองสามวันนะครับเนี่ยก็แข็งแรงดีแล้วนะครับสามารถข้ามแม่น้ำ ไปได้เลยนะครับ นี่ก็มีช้างพี่เลี้ยง ช้างเด็กๆอีกเยอะแยะมากมายครับ ลักษณะการอพยพก็จะเป็นโขลงเป็นกลุ่มไปเลยครับ ช่วยกันดูแลครับ ตัวท้ายสุดนี่เป็นเจ้าสุขสันต์ครับขวามือสุดนี่เดินนะครับจำได้ตัวนี้หน้าตา จะแหลมๆหน่อยครับห่างจากพวกหน่อยครับ ชุดนี้ก็มีประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ ตัวครับ ก็จะมีช้างซีดอใหญ่ๆเป็นสเกลหน้าที่นำไปครับ มีเจ้าหน้าบากเจ้าแฮปปี้นะครับ บางทีก็มีเจ้างาทองตามไปด้วยนะครับ แต่ว่าช้างที่เป็นช้างตัวผู้ ซีดอใหญ่ๆหรือว่าช้างพลายก็จะตามไปที่หลังอยู่ห่างๆครับ ห่างจากกลุ่มนี้อยู่เป็นอยู่บริเวณรอบนอกของโขลงครับ ส่วนโขลงใหญ่ก็จะไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนนี่ครับ มีทั้งแม่ช้างลูกช้างช้างพี่เลี้ยงครับ ส่วนใหญ่จะเป็นช้างตัวเมียครับ ก็ช้างซีดอเด็กๆอีกประมาณสัก ห้าหกตัวครับ อยู่ด้วยกันครับ เล่นหยอกล้อกันสนุกสนานครับ ก็เป็นภาพที่มีความสวยงามประทับใจครับ ถ้าช้างเขาได้อยู่เป็นครอบครัว ก็จะมีความอบอุ่น สามารถดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ครับ นี่ครับตัว เยอะมากครับ โขลงก็จะมี แม่แปลกคอยดูแลอยู่ครับ ผู้ที่คุมโขลงครับ ขอนำข้อมูลข่าวสารแล้วก็ความสวยงามของช้างป่ามาฝากเท่านี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเท่านี้ครับ สวัสดีครับ